ถ้างั้นเดี๋ยวไปสภาครับเดี๋ยวผมให้ไปสภาเลยไปอันนี้ไปสภาเลยพอ
พอ
ไปเจอสภา
เหี้ยอะไรเปล่า
พอ
เอาใจเย็นใจเย็น
ไปขอโทษ
เอาน้ำมาเอาน้ำมา
ดีเล่นดีเล่นดีเล่น
มันเป็นเหี้ยอะไรมึงข้องเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไร เหี้ยอะไร
ไอ้ดิได้นะผมเล่นเองนะ
มันไม่ทันแล้วครับพอ
พูดนโมอ่ะใครพูดนโม
คุยด้วยคนถามนโมเรียกมาคุย
ไม่พี่โนเนียอยู่ไหนพี่โนเนีย
คุยก่อนดีกว่าคุยก่อนดีกว่า
เดี๋ยว
ก่อนเป็นฟาผมว่าคุยกันก่อนก็ได้ครับ
ไม่เดี๋ยวกูไปเอากูต่อแน่กูไปเอากูต่อแน่แค่นั้นแหละ
เป็นเหี้ยอะไรให้คนถามนโม
เจอกูแค่นั้นแหละ
มึงฟังกูมึงกูคุยพอ
เป็นเหี้ยอะไร
เดี๋ยว
ผมพูดเองผมพูดเองผมเอง
ถ้างั้นเดี๋ยวไปสภาครับเดี๋ยวผมให้ไปสภาเลยไปอันนี้ไปสภาเลยพอ
พอ
ไปเจอสภา
เหี้ยอะไรเปล่า
พอ
เอาใจเย็นใจเย็น
ไปขอโทษ
เอาน้ำมาเอาน้ำมา
ดีเล่นดีเล่นดีเล่น
มันเป็นเหี้ยอะไรมึงข้องเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไร เหี้ยอะไร
ไอ้ดิได้นะผมเล่นเองนะ
ไป
ไอ้นะ
เหี้ยอะไรอ่ะ
อุ้มเพื่อนกลับมาชุบข้างในอุ้มเพื่อนกลับมาชุบข้างในอุ้มเพื่อนกลับมาชุบข้างใน กางศพเขาด้วยกางศพเขาด้วย
พอไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคนอารมณ์ร้อนไอ้เหี้ยคนมันอารมณ์ร้อนไอ้เหี้ย
เล่นไปเล่นไปเล่นไปพี่อยากเขาอยากเล่นเล่นไปเขาอยากเล่นเล่นไปเขาอยากเล่นเล่นไป เขาอยากเล่นเล่นไป
หยุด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 ถอยกลับไปถอยกลับไป
พอ
5พยัคฆ์
เข้าเองนะ
พอถอยเลย
ของเราหยุดใจเย็น
พอแล้วพอแล้ว5 ทีพอแล้ว5 ทีพอแล้ว
พอ
หยุดหยุดห้าพี่หยุด
เฮ้ยพอเฮ้ยพอเฮ้ย
มึงบอกให้หยุด
พอดิพอดิ
โอ้ยเหี้ย
พอ
พูดตรงนี้
69ถอยออกไป69ถอยออกไปผมบอกถอยออกไปไปยืนข้างหลัง
แล้วเลิกพูดนะโมทำเหี้ยอะไรอ่ะ
มันเฟลหลายรอบแล้ว
เพื่ออะไรมึงก็คุยมาดิอธิบายมาดิ
ไม่แล้วเรื่องที่มึงเล่นน่ะ
เดือดแล้วเดือดแล้ว เดือดแล้ว
อะไรกูเล่นเรื่องมึง
ใครเล่นใครเล่นอะไรคนละที่อะไร
ที่อะไรอะไรอะไร
เอางี้ไม่เดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็น
ผมขอคุยเงียบเงียบทุกคนฟัง
ไม่จบแล้วจบแล้วเจอกูจบ
ทุกคนฟังผมทุกคนฟังผมทุกคนฟังผม ผมขอคนที่คุยเรื่องคนนึงมาคุยก่อนครับมา
ทุกเรื่องคือเรื่องกูทุกเรื่องคือเรื่อง
ใครใครใคร
เฮ้ย
พอแล้วสิงนายพอสิงนายพอ
ใช่
ดึงสติครับดึงสติถอยมาด้วยครับถอยมาถอยมาดึง
เอาแบบที่ใครไอเนี้ยไปคุยกันแบบไอ้นี่ดีกว่าไปแบบแบ่งเลือกมาคุยดีกว่าจะได้แบบจบๆไปก่อนจะได้เคลียร์กัน
พี่ตั๊ดสวัสดีครับพี่
อันนี้ชื่ออะไรครับพี่โอนใช่ไหมมาคุยผมนี่
เออเดี๋ยว
มีอะไรกัน
ใจเย็นก่อน
ใจเย็นนะ
เอาว่ามาว่ามาว่ามา
ไปคุยจบสภาก่อน
ไม่คุยแล้วไม่คุยแล้วพี่โอนไม่คุยแล้ว
ไปคุยสภาพี่
พี่อ้นไม่ต้องคุยกับมันพี่อ้นพอไม่ต้องคุยแล้วพี่อ้น
เอางี้ถ้าจะคุยอะไรผมเดี๋ยว
ใจเย็นพี่
เดี๋ยวไปจบสภาเลยแค่นั้นเอง
เ
เออพอก่อนลุงหน่อย
ลุงหลอลุงหลอ เรียกลุงหลออย่าเรียกลุงหลอย
โอ้ยไอ้โก
แดดอยู่ไหนอ่ะขึ้นมาไม่ได้
ใจเย็นอย่าโดนกันเอง
ใจเย็นครับใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบใจเย็นครับหายใจลึกๆหายใจลึกๆมันใครมันกวนกูแล้วนะ
พี่ไม่เดี๋ยวผมคุยกับพี่โนเนียก่อนพี่
เออเล้งคุยเลยพี่โนเนียไม่อะไรหรอกเล้งคุยเลย
ผมไม่ติดกับใครเลยผมกับทุกคนอ่ะผม
ไม่มีครับ
ผม
ไม่มีครับหมอชุบหมดแล้วครับชุบหมดแล้วครับโทษที
ไปก็ไปเลยครับพี่ไปเลยเดี๋ยวผม
คุยตรงนั้นเลยเดี๋ยวพวกผมมากันตรงนี้
ไม่เล้งบอกให้เหลือแค่พี่นัวเนียเลยคนอื่นใน69ก็ไม่ต้องมาคุย
อะไรนะครับหมอ
ที่เหลือมานี่
คนที่เรียกเคสอยู่ไหนครับ
ไปหน้าสภาเลยครับคนมาหน้าสภาเลย
เดี๋ยวประกาศเรียกก็ได้ครับพอดีเขาชุบกันหมดแล้วมีเรื่องทะเลาะนิดหน่อยครับ
ไปให้หมดเลยไม่ต้องมา ขับรถไปเลยครับไปเลยครับ
ไปเลยครับ5พยัคฆ์ไปบางนา5พยัคฆ์ไปบางนา
เดี๋ยวผมคุยกับพี่โนเนียคนเดียวเองครับพี่
มาผมมายืนตรงนี้แล้ว
ไม่ต้องคุยสภาคุยสภาตอนนี้ไม่จบไปบางนา
ไปคุยสภาก่อนไปนู่น
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่พี่
ไปยืนเถียงกันหน้าสภาอยู่ดี
พี่เนีย
ไม่เขามาสภาแล้ว
คือบอกตรงคุยตอนนี้
เอารถมาคืน
ไม่รู้เรื่องมึงกับกูมันคุยกัน
เอารถมาคืนครับเอารถมาคืน
ไปเดี๋ยว
ครับ
คุยได้ก็พี่โอนกับเล้งไปคุยจบแค่นั้นเอง
เอา
ทีละประเด็นก่อนไอ้เหี้ยมึงนัวกันจังเลยคือเรื่องของเรื่องอ่ะ ไอ้เหี้ยกูอ่ะจะเอาคนที่มีปัญหามาคุยกันจะได้รู้เรื่อง
พี่เขาเข้าใจพี่ตอนนี้มันคุยไม่ได้พี่คนในแก๊งผมก็ไม่คุยแล้วอ่ะเพราะคนในแก๊งผมแม่งเดือดตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ไม่คือผมมาบอก คือให้เดี๋ยว
มาเลยจะบางนาเลยให้พี่มูอยู่ไป
แล้วนะไอ้เหี้ย
ผมเข้าใจนะโอเคอารมณ์ปั่นอารมณ์อะไรอ่ะแต่คือมันคนละโลพอมันคนละโลกันปุ๊บอ่ะ
ใช่เรื่องนี้กูก็เพิ่งรู้เนี่ย
คือจะหยุดคนละโลแบบ คือพี่มึงพี่เข้าใจว่าเฮียแม่งคนละโลอ่ะแม่งคนละโลอ่ะทำไมต้องมาย้ำอยู่อย่างนี้วะ คือผมก็บอกว่าไม่ต้องสนใจแต่วันเนี้ยเนี่ยแต่เกี้ยมาเรียกซ้ำๆอีกผมก็เข้าใจหรอกมันหลุดแล้วมันไม่ไหวแล้ว
เรียกน่าจะเรียกตั้งแต่ไฟผมได้ยินตั้งแต่ไฟ
ได้ยินตั้งแต่เมื่อวานได้ยิน
ตั้งแต่ไฟแรก
เข้าใจ
เดี๋ยวค่อย recap มิด
แล้วทีเนี้ยก็คือเกิดคำถามว่าเอารู้ได้ไงว่ามันคือนโมคือในเมืองคุยกันหรือยังคืออะไร
ไม่เคยคุยกันครับ
แค่นั้นเอง
ครับผม
โอเคทางนี้ไม่ใช่เรื่องของเมืองเก่าด้วยดิเมื่อกี้มีคนพูดน่าจะเป็นไอ้นันนะ
โอเคเอางี้ทางของผม
ใจเย็นใจเย็นพี่เดี๋ยว
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
ใจเย็นเราคุยกัน
ไม่กูใจเย็นอยู่แล้วให้กูพูดกูขอพูดไม่เอา
ได้สิ
พี่เดชพี่เดชครับพี่
ทางนี้
มึงเงียบๆพี่โตพี่โต
ไม่คือเข้าใจทุกอย่างคือทางเนี้ย ทางซิกนายอ่ะผิดจริง ๆ ที่เราได้พูดอะไรอย่างนั้นออกไปทางของน้องผมตรงเนี้ย เดี๋ยวผมอ่ะจะเอาเจ้าตัวมาขอโทษตรงนี้ และให้เรื่องทุกอย่างมันจบและเนี้ยเราก็จะไม่มีอะไรตรงนี้ต่อ โอเคไหมครับ หรือยังไงหรือใครทุกคนมีข้อเสนอเอ้ยไม่ใช่ทุกคนมีอะไรไหมตรงนี้
คือ เดี๋ยว อ่ะผมรับข้อเสนอนั้นอยู่แล้วพี่ แต่ว่า
ครับ
ในส่วนเรื่องนะตอนนี้ผมว่ายังคุยกันไม่ได้อยู่ละเดี๋ยวมัน
อ่าใช่
ต่างคนต่างร้อนอยู่พี่
มันจะต้อง ค่อยๆคุยค่อยๆคุยไป แต่คือแบบคือพี่เข้าใจว่ามัน
ครับ
fail อะมัน
อืม
มัน
ใช่เข้าใจเข้าใจอารมณ์
fail มันเหมือนแบบ
อืม
เออมันคล้าย MG หรืออะไรยังไงแหละเขาคุยข้างหลังแต่เราอะไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้น ถ้ามันจบไปว่าวันนี้มันย้ำตรงข้างหน้าเลยมันคงแบบฟิลขาดนะพี่ว่าเออทำไมมันมาคนละ role แล้วทำไมมันยังเป็นอย่างนี้อยู่แล้วทำไมต้องมาเรียกต้องมาเจาะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่อยากมันหมด feel อะแล้วผมก็เข้าใจ
มันจี้ด้วยนะพี่เรื่องของเรื่องคือจี้นะอันเนี้ย
เออมันจี้ แต่เราไม่ได้ติดใจอะไรเลยแพ้ชนะเราแพ้ก็แพ้ได้อยู่แล้วแต่ว่า
พี่เรารู้มือกันอยู่แล้วเว้ยแม่งเรารู้กันอยู่แล้วว่าเราเป็นยังไง
งั้นกูขอถามหน่อยดิ
ครับ
ที่มีคนแบบติดใจกูเรื่องแซ่หลีอ่ะกูอยากรู้ว่าใครกูอยากรู้ใครอ่ะ
พี่นวเนียพี่นวเนียไม่มีใครติดใจกับพี่หรอก
กูเนี่ยกู ติดใจกูเอง
พี่นว
หมายถึงแซ่ลีเรื่องอะไรครับเรื่องอะไรเรื่องอะไร
เนียติดใจ
แต่ว่าตอนกูจะตั้งแซ่หลีแล้วกูทิ้งเคว้งกูอยากรู้ว่าใคร
พี่เนียไม่ได้บอกเหรอ
เอาทิ้งใคร
ผมเนี่ยแหละไม่มีใครหรอกมีผมเนี่ยแหละ
ใช่
มีใคร
ชื่ออะไร
มี
เล้งโนไลท์เอ้ยเล้งเวนครับ
เอ็งหนู
นี่เลยมาได้เลยมาได้เลยมึงติดใจ
สภาจบแล้วนะ
ไม่ผม
ไอ้เหี้ยจะเดี่ยวเหรอมึงจะเดี่ยวเหรอ
ไม่ค่อยเคลียร์กันดิ
เดี๋ยวเลี้ยงข้าว
เดี๋ยวแยกก่อนดีกว่าพี่เนีย
ผมว่า
คือตอนเนี้ยมันเรื่องเดียวที่
ใช่ใช่
ให้ฝั่งนั้นมันอารมณ์เย็นก่อน
ไม่มี
ใช่
ต้องแยกก่อนนะ
ขอโทษแทนพี่ผมด้วยนะครับพี่
โอเคโอเคครับ ผมไม่เป็นไรของผมเอางี้ ถ้าเกิด
เด็กๆไหม
ผมน้องผมว่าไง ผมเอาตามน้องผมนะพี่
ได้ครับพี่